นมัสการโดสตอนไกเสไฮวันนี้คุณอยู่กับช่อง Tank UPDATER และเราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ T-313 รถถังยุคใหม่ของประเทศไทย ที่หลายคนกำลังจับตามองว่าจะเปลี่ยนแปลงแนวทางการรบของไทยในอนาคตอย่างไร รถถัง T-313 เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย และพันธมิตรในต่างประเทศ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมสร้างกำลังรบภาคพื้นดินให้ทันสมัยแข็งแกร่ง และตอบสนองต่อยุทธศาสตร์การรบในศตวรรษที่ 21 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของ T-313 คือระบบป้องกันแบบ Active Protection System หรือ APS ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายจรวด หรือขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะโจมตีตัวรถ ระบบนี้ช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการโจมตีทางตรงได้อย่างมาก และทำให้ลูกเรือภายในมีความปลอดภัยสูงยิ่งขึ้น ด้านอาวุธประจำรถ T-313 มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร รุ่นใหม่ที่สามารถยิงกระสุนพลังสูง และขีปนาวุธนำวิถีได้จากลำกล้องเดียวกันมีระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล ที่แม่นยำสูง พร้อมกล้องตรวจจับความร้อน และระบบเลเซอร์ระยะไกลที่สามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแม้ ในสภาพอากาศที่เลวร้าย เครื่องยนต์ของ T-313 เป็นดีเซลเทอร์กำลังสูงถึง 1,500 แรงม้า ให้ความเร็วสูงสุดบนถนนประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถเคลื่อนที่บนภูมิประเทศที่ขรุขระ หรือโคลนลึกได้อย่างมีประสิทธิภาพตัวถังออกแบบให้มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนแต่ยังคงความแข็งแรงและทนต่อแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและอาวุธเบาได้อย่างดี นอกจากนี้ T-313 ยังมีระบบเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการผ่านเครือข่ายข้อมูลดิจิทัล ซึ่งทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างหน่วยรบได้แบบเรียลไทม์เพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนและตอบสนองต่อสถานการณ์เฉพาะหน้าได้รวดเร็วขึ้นรวมถึงระบบไร้คนขับที่กำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงให้กับลูกเรือในภารกิจที่อันตราย ประเทศไทยเริ่มทดลองใช้งาน T-313 กับหน่วยรบพิเศษ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเมื่อปลายปี 2025 ที่ผ่านมาผลการทดสอบเบื้องต้นแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับหน่วยรบอื่นๆ ได้อย่างลงตัวและคาดว่าจะมีการจัดหารถถังรุ่นนี้เพิ่มเติมในช่วงกลางปี 2026 เพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าที่ใช้งานมานานหลายทศวรรษ เรียกได้ว่า T-313 คือก้าวสำคัญของกองทัพบกไทย ในการเข้าสู่ยุคใหม่ของสงครามภาคพื้นดิน ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยผสานกับความสามารถของบุคลากร ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีทำให้เรามีความมั่นใจว่ารถถังรุ่นนี้จะเป็นกำลังหลักในการปกป้องอธิปไตยของชาติในอนาคต หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Tank UPDATER ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับรถถัง และเทคโนโลยีทางทหารทั่วโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ